อ่ะ ใครจะสมาธินะคะ หลังจากที่คุณครูให้นั่งสมาธิเนี่ย อ่ะใครจะสมาธิได้แล้ว บวรหันหน้ามาทางคุณครู ใครจะสมาธินะคะ บางคนก็ไม่มีสมาธิเลย บางคนก็สมาธิก็นิ่งหลับไปเลยนะคะ สงสัยทำงานหนักไปหน่อย ใช่ไหม อ่ะคุณครูจะถามว่า2 วันนี้เสาร์อาทิตย์นี้ ใครได้ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านบ้าง ยกมือ
สวัสดีค่ะ
ตัวเท่านี้
อ่ะ
พอครับสวัสดีครับ
ใครจะใส่ได้นะตีทอง
สวัสดีครับ
ตัวตัว
อ๋ออันนี้ไม่ได้ใช้แล้วสองอัน
เราช่วยทำงานแม่ด้วย
ไม่ได้ใช้ไปใส่อยู่บ้าน
ไปเงินเอง
เก่าแล้ว
บอกไม่มีใคร
ไปด้วยช่วยทำงานแม่ตลอดเลย
ให้ไก่ทองอ่ะไก่ทองมาไก่ทองมาลุกขึ้นยืน
ไอ้พอตัวเล็ก
อ่ะสวัสดีครับอ๋อขอบคุณครับ
สวมสิสวม
ได้ค่ะเนี่ยตัวเล็กอยู่
เออเอาไปเลยใส่ที่บ้านเออนี่แหละดีว่าไปไม่มีเออ
เอาตัวเล็กที่สุดในห้อง ใส่กระเป๋า
เอาไปใส่อยู่บ้านนะหล่อเป็นบ้า
อ่ะ หลังตรงลูก
เป็นไร ไหล
มีใครอ่ะเธอถามทีละคนบวรช่วยพ่อแม่ทำอะไรบ้างคะ
หนูช่วยทำงานนะ
อ้าวคุณครูถามบวรก่อนนะลูกนะเอาทีละคนอ่ะคุณบวรช่วยทำอะไรบ้าง
ช่วยแม่กวาดบ้านนะ แม่ช่วยแม่ ช่วยแม่นี่แม่อู้แบบว่า แม่อู้หนูแล้วว่าเปียกไม่สบายแล้วหนูพาไปหาหมอ
โอ้เก่งมากเอาตบมือให้บวรหน่อย อ่ะต่อไปเจเจช่วยทำอะไรบ้างคะ ช่วยแม่ทำงานทำอะไรบ้างลูก
ทำไมคะ
เก็บผ้าอ่ะตบมือให้เจเจหน่อย อ้าวไก่ทองช่วยแม่ทำอะไรบ้างคะ ตากผ้าอ่ะตบมือให้บ๊อบไก่ทองหน่อยไก่แจ้ช่วยทำอะไรบ้างคะ ฮะ อะไรนะ ยกเลขโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะตบมือให้ไก่แจ้หน่อย
แข็งแรงอ่ะ
อ่ะ พี่แซนดี้แข็งแรงมากทำอะไรบ้างคะ
ออกกำลังกายมาเปล่าเนี่ย
กวาดห้องทิวมะพร้าวเห็นไหมพี่แซนดี้เขาทำงานได้หลายอย่างเลยนะเขาเก่งขึ้นอ่ะหนูทำอะไรลูก
ช่วยแม่รดน้ำต้นไม้
โอ้ช่วยแม่รดน้ำต้นไม้อ่ะตบมือให้เล้งหน่อยอ่ะกันดั้มช่วยทำอะไรลูก
บีบขาให้ยายทุกวัน
บีบไข่ให้ยายทุกวัน
ไม่ใช่บีบขา
ฮะ
บีบขา
อ๋อบีบขาอ่ะตบมือให้กันดั้มหน่อยอ่ะ ว่าไงลูกปาล์มทำอะไรบ้างคะ
หนูช่วยทำการบ้าน
โอ้เก่งจังเลยช่วยทำการบ้านของตัวเอง โอเคอ้าวตบมือหน่อย อ่ะก้องทำอะไรบ้างลูก
อะไรหนูช่วยแม่ปูที่นอนแล้วหนูก็ช่วย ซักผ้า
โอ้เก่งจังเลยอ่ะตบมือหน่อย
กับผ้าโกนซักขี้โม้เปล่า
อ่ะ ว่าไงลูก น้ำมนต์
หนูช่วยแม่ซักผ้า
ช่วยแม่ฝาบ้านอ่ะเก่งมากตบมือหน่อย
ครูคะ
อ้าวณเดชน์ทำอะไรลูก
หนูตอบว่าเจหนูซักผ้าเสร็จแล้ว
อะไรนะ เอาพูดดังๆสิ
หนูช่วยจานเสร็จแล้วพอกลับบ้านเสร็จ กวาดบ้าน
นี่เมื่อไหร่จะพูดชัดเนี่ย
แล้วก็ กวาดบ้าน
ช่วยอะไรนะ
กวาดบ้าน
ฝาบ้านใช่ไหมคะแล้วอะไรอีกคะ
ซักผ้า
เย็บผ้า
ผ้า อะไรนะ
เอา
ผ้าผ้า
ไป ตากผ้า
ผ้า
โอเคเอาตบมือหน่อยตบมือให้เลยอ้าวว่าวันชัยช่วยอะไรคะ
หนู ช่วยแม่ล้างจานหนูช่วยกวาดบ้านแล้วหนูช่วยปูที่นอนครับ
เก่งมากอ่ะตบมือให้วันชัยหน่อยอำพลช่วยทำอะไรคะ
จะไปแม่จะไปแต่ตัวความมาเวเว
โอ้โห โอ้โห
สมมติว่าอะไรนะ
เวียนหัว ไหนจังพูดดิอะไรนะ
จะไปแม่ จะเย็นฟอนจะไปแต่ตัวอาปูป่า โอ้ยเจ๊จังเลยไม่รู้ว่าอะไร
โอ้ย นั่นจะสิมากลับมาตบมือให้อำพลหน่อย น้ำมนต์ขึ้นมานั่งตรงนี้
ครูคะเราเปิด
ใครตรงนี้ใครหายไปเนี่ย
อีกเลย
อ๋อโบอิงอ่ะโอเค อ่ะมานั่งนี่มานั่งแทนโบอิงอำพลมานั่งตรงหลังปาล์มลูก อ่ะสวัสดีนะคะ1 2 3
สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
ทำท่าด้วยสิลูก
เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เอาใหม่1 2 3
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย ตอนนี้คุณครูจะถามว่า เด็กๆทุกคนเนี่ยรู้จักคำว่าชุมชนไหม เล้ง ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนี่คุณครูจะไม่รักแล้วนะ เมื่อกี้ก็ให้ทำอะไรอยู่ก็หมุนอยู่เนี่ย ครูไม่พูดไม่ได้หมายความว่าครูไม่เห็นนะ
หนูจะตั้งใจเรียน
แต่ครูให้โอกาสไงเก่งมากตบมือให้บวรหน่อยเห็นไหมเขาตั้งใจเรียนเห็นไหมคนที่ตั้งใจเรียนก็จะไม่โดนเอ็ดโดนคุณครูว่าใช่ไหมคุณครูก็จะไม่ทำโทษถ้าคนที่ตั้งใจเรียนแต่ถ้าคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยไปเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปเล่นทั้ง2วันแล้วเนี่ยยังจะมาเล่นอีกเหรอวันเรียนเนี่ย ก็ต้องมาเรียนหนังสือสิใช่ไหม นั่งให้ดีน้ำมนต์นั่งให้ดีก่อนลูก นั่งขัดสมาธิดี ฟังด้วยนะเดี๋ยวตอบคำถามให้ได้ ในคำรู้จักคำว่าชุมชนของเราไหม
รู้จักค่ะ
ชุมชน รู้จักไหม ชุมชนมันมีอะไรบ้างชุมชนเนี่ย คำว่าชุมชนมีอะไรบ้าง
กันชน
กันชนเอามีกันชนเอามีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีกคะ เดี๋ยวใครรู้จักคำว่าชุมชนบ้างคุณครูจะดูสิ ใครรู้จักคำว่าชุมชนบ้างคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน คิดก่อนตอบ
มีกระบะ
ให้ นะ
กระบะ
กระบะอะไรอะจ๊ะเธอ
กระบะ
คิดก่อนคิดก่อนว่าชุมชนคืออะไร
คือว่า
ชุมชนคืออะไร ชุมชนคืออะไรคิดสิ
เล็ก เล็ก เล็ก
ชุมชนคืออะไรคะ
เล็ก
อะ
เล็ก เล็ก
ไม่ใช่ชุมชนคืออะไร
กันชน
คิดก่อนแจ๊นั่งให้ดีอย่านั่งพิงอย่างนั้น ขยับออกมา
พัทยา
ชุมชนคืออะไร
ชน
กันชน ชุมชนคืออะไร
ชน
คุณครูบอกว่าอ้าวเด็กๆพวกเราทุกคนไปร่วมงานสัมพันธ์ชุมชนกันไปร่วมกับกิจกรรมชุมชนกัน หมายถึงอะไร
ชนครูเก่งครับ
ชุมชนหมายถึงอะไร
ครูเก่งครับชน
จ๋า ไม่ใช่ลูก
ครูเก่งครับหนูอนุญาตไปเก็บตัวต่อครับ
เดี๋ยวเขาเก็บได้ไหมครับมันจะไม่ได้เวลาเรียนแล้วครับ ใช่ไหมครับมันเป็นเวลาเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชุมชนหมายถึง ชุมชนหมายถึงอะไร ชุมชนหมายถึงบริเวณโดยรอบ นะบริเวณโดยรอบๆซึ่งมีสถานที่ ในชุมชนนั้นๆอย่างเช่นตรงที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
ไม้
ตรงที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ไม้ ไม้
สถานที่เขาเรียกว่าอะไรสถานที่เรียกว่าอะไร
ไม้
สถานที่เรียกว่าอะไร
ไม้
ไม่ใช่ เรียกว่าอะไรคะ เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยตรงเนี้ย ในที่เราอยู่เนี่ย
โรงเรียน
เก่งมากปรบมือให้กันดั้มหน่อย โรงเรียน คุณครูจะ ชุมชน นะคะ ของเรา ชุมชนของเราที่เราอยู่ก่อนสถานที่ตั้งของเราก็คืออะไรคะ อะไรคะลูก
โรงเรียน
โรงเรียน ในโรงเรียนมีอะไรบ้าง
โรงเรียน
ในโรงเรียนมีอะไรบ้าง
ของเล่น
มีเสาธงชาติมีอะไรอีก
ของเล่นโรงเรียน
มีอะไรคะ
ของเล่น
มีของเล่นโอ้โห ในโรงเรียนมีของเล่น
มีห้องน้ำนะครับ
มีห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำ แล้วก็มีบาสีด้วย
ฮะ
ก็มีบาสีด้วย
มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีที่บาสีด้วย
ในโรงเรียนมีพระ
พระ โรงเรียน
มีเสาธง มีอาคารเรียนนะคะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
โรงเรียนจริงๆมันใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าเราก็ว่าแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันไม่มีพื้นที่พอ
ครับจะร้องเพลงโรงเรียนอ่ะ คือบ้าน
ในโรงเรียนแน่นอนเลยต้องมีอะไร
ลูกเคยป่า
มีอะไรคะ
ประตูประตู
ประตู
ประตู
ต้องมีอะไรอีก ถ้าไม่งั้นร้อนแน่ๆ ต้องมีอะไร
กระจก
หน้าต่าง
มา
ตอนนี้ บริเวณรอบๆโรงเรียนของเราเนี่ย ณ ตอนนี้เราอยู่ในอาศัยในโรงเรียนใช่ไหมคะ
เป๋า
ในโรงเรียนของเราเนี่ย
เป๋าด้วย
รอบโรงเรียนมีอะไร
มี มีกระดาษเขียน
รอบบริเวณโรงเรียนของเรามีอะไร
มีกระดาษเขียน
ไม่ ในโรงเรียนพอแล้ว ในโรงเรียนพอแล้ว นอกโรงเรียนมีอะไร
มีกระดาษเขียน
เดี๋ยวใครตอบถูก คิดให้ดีก่อน
มีกระดาษ
นั่งเรียนให้ดีลูก
มีทางเดินสนามเด็กเล่น
วันชัยนั่งลงให้ดี
สนามเด็กเล่น
นั่งลงขัดสมาธิ ทุกคนขัดสมาธิ
กระดานกระดาน
ทุกคนขัดสมาธิลูก เด็กๆทุกคนขัดสมาธิ มีอะไรอีกคะลูก
มีกระดาษเขียน
บริเวณรอบโรงเรียนเราเนี่ยบริเวณข้างนอกเราเนี่ย
สนามเด็กเล่น มีสนามเด็กเล่นสนามเด็ก
นั่นน่ะมาในโรงเรียน ครูพูดถึงนอก
ทางเดินมีสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นที่แข่งบอล สนามเด็กเล่น
อันนี้คือในโรงเรียนไงลูก มีอะไรอีกนอกโรงเรียนเรา ข้างนอกออกไป
โทรฮะ วัด
เก่งมาก ตบมือให้บวรหน่อย เห็นไหม มีอะไรคะ
วัด
มีวัด
มีวัด
มีวัดนะคะ มีวัดซึ่งอยู่ติดกับโรงเรียนของเรา
วัดคนที่นา
อะไรนะ
วัดคน
มีวัดที่อยู่ติดโรงเรียนของเราเห็นไหมเก่งมาก
เหมือนกันเลยอะ
บวรเก่งมาก มีโบสถ์ด้วยใช่ไหม ในวัดของเราเนี่ยเขาชื่อวัดอะไรคะ วัดอะไรคะ
วัด
วัดท้ายหาด วัดท้ายหาดมีพลอยเจเส่งไหม
มี
มีเหรอ วัดท้ายหาดมีพลอยเจเส่งไหม
ไม่
ไม่มี วัดท้ายหาดก็วัดท้ายหาดเฉยๆ แต่ถ้าเป็นโรงเรียน โรงเรียนวัดท้ายหาด
พอที่ใช่
เก่งมาก โรงเรียนวัดท้ายหาดต้องมีพลอยเจียเส่ง เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ มีอะไรอีกคะลูก เมื่อกี้บวรเก่งนะเนี่ยตอบถูกแล้วเนี่ยเห็นไหมมีอะไรคะลูก
มีสนามบอล
มีสนามบอลอ่ะก็ได้อยู่นะ สนามบอลเนี่ยเพราะเป็นของอบตนะคะ สนามฟุตบอลใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับสิลูก
ใช่ค่ะ
เวลาหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ไรก็ลืมคำว่าครับคำว่าคะเลยนะ
อันนี้มันใหญ่สไปเดอร์แมน
เขาพี่เขาก็ชอบมาซ้อม
สนามบอลมีอะไรด้วยมีโกป่ะ
มีครับ
มีโกป่ะ
มีครับไม่ใช่สไปเดอร์แมนปะเนี่ย ถ้ามีสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนนี่โอ้โห
เปล่าเนี่ย
ตั้งใจมาหยิบเลยอ่ะ
อ่ะ
ที่แมนมันต้อง
ต่อไป มีอะไรคะ
สนามเล่น
สนามเด็กเล่นอยู่ในโรงเรียนแล้วลูก ในโรงเรียนเรามีสนามเด็กเล่นแล้ว
มีสนาม
คุณครูพูดถึงว่าโดยรอบโรงเรียนของเรามีอะไรอีก อยู่หลังห้องเราเลยเนี่ยง่ายๆ เนี่ยข้างๆห้องเราเนี่ย
มีแก้ว
รถน้ำรถน้ำ
ฮะ ข้างๆห้องเราหลังห้องเรานี่มีอะไร
ห้องน้ำ
มีอะไรสถานที่อะไร มีอะไร
ห้องน้ำ
ไม่ใช่
ข้างนอก
คิดดีๆก่อน คิดดีๆก่อน
มีโรงรถ
เนี่ยข้างห้องเราเนี่ยมีอะไร ข้างห้องเนี่ยข้างหลังห้องเราเนี่ยติดกับอะไร ติดกับอะไร
ลูกผ้าข้าวห้อง
ใครตอบได้
ลูกผ้าติดกับวัด
วัดไปแล้วไงลูก วัดไปแล้วไงลูก วัดก็ติดไปแล้วไง มีอะไรอีก
สนามวิ่ง
ฮะ
สนามวิ่ง
ติดกับอะไรอีก
โอ้ โรงพยาบาล
ตบมือให้พี่แซนดี้หน่อย ไม่ใช่เขาเรียกว่าโรงอนามัย อนามัยก็จะเล็กกว่าโรงพยาบาลหน่อยหนึ่งนะคะ ไปก็แต่ตอนนี้เขาก็เรียกว่าโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลชุมชน ติดกับอะไรอีก อนามัยใช่ไหม
ทำไม
อนามัยเอาไว้ทำอะไร อนามัยเอาไว้ทำอะไร
เอาบอกคนตายโรงพยาบาลมันจะมาส่ง
อ๋อ คนป่วยสิลูกยังไม่ตาย คนตายถ้าไปวัดนู่น โรง อนามัย อนามัยอะไร อนามัยอะไรที่เนี่ย
มันหัวศพคนตายเลย
อนามัยอะไรคะ
หัวศพคนตายเลยอ่ะ ห้องน้ำห้องน้ำมัมมี่
อนามัยอะไรคะ อนามัยชายหาดใช่ไหมคะ
กัน
อนามัยชายหาดใช่ไหมคะ
มันมีป้ายพยาบาล
โรงเรียนอยู่ติด
วัด
วัดชายหาด โรงเรียนอยู่ติดสนาม
บอด
ฟุตบอล โรงเรียนอยู่ติด
อันนี้โรงพยาบาล
อนามัย โรงเรียนอยู่ติดอะไรอีก อยู่ติดอะไรอีก โรงเรียนอยู่ติดอะไรอีก
อย่าวิ่งสนามเด็กเล่น
ไปสนามเด็กเล่นอยู่ในนี้
มีสนาม
ในโรงเรียนแล้ว
มีสนาม
คิดสิ มีอะไรอีก ติดอะไรอีก
วิ่ง
เนี่ยเรากำลังจะอยู่ในเนี่ยในชุมชนของเราเนี่ย
สนามวิ่งแล้ว
คิดได้เปล่า เนี่ยข้างๆเราตรงรถริมถนนน่ะเขาเรียกว่าอะไร รู้ไหม
พี่น้อง
รู้ไหม
ขนุน
ไม่ ขนุนนี่มันพี่หนูหรือเปล่าขนุนนะ
มีโยน
ฮะ
ถนน
ไม่ใช่อ่ะติดถนนอ่ะมีถนน ชุมชนของเราก็มีถนนด้วยอ่ะมีถนนด้วยนะ
ใช่
อ่ะถนนในถนนก็ต้องมีอะไร
มีรถ
รถ
มีรถยนต์ มีรถมอเตอร์ไซค์
มีรถ
มีอะไรอีก มีอะไรอีกลูก
มีรถ
มีรถกระบะ
มีรถกระบะ
มีรถดับเพลิงมีรถพยาบาล
รถเก๋ง
มีอะไรอีก
รถ
มีรถขยะ
รถแล้วก็มีรถ
มีทางม้าลาย
มี
แล้วก็
ใช่ไหม
ทางม้าลาย
มีรถตำรวจ
มีทางม้าลายไหมคะ
มีรถตำรวจ
อ่ะ มีถนน อ่ะ มีถนนและมีวัดและมีสนามบอลและมีอนามัยและมีอะไรอีก
ตามทางน้อง
ปาล์มนั่งลงสิลูกเดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็น มีอะไรคะ อะไรที่อยู่อาคารตรงนู้นตรงนู้นเป็นอาคารข้างนอกอ่ะ ข้างนอกอ่ะ
ขนุน
อะไรขนุน
คนนอก
อะไรขนุน ฮะ
ขนุน
งง
ขนมบ้าน
อะไรลูกอนาเดชน์อะ
บ้าน
ไม่ใช่บ้าน
ตึก
เขาเรียกว่าอะไร
ไฟฟ้าสียาว
อบต.ท้ายหาดไง
อบตหายหาด
ใช่เปล่า
ใช่
เอออบต.ท้ายหาด อย่าลืมนึกถึงนะอบต.ท้ายหาดนะคะคำว่าอบต.ก็ย่อมาจาก
หนูเคยไปอ่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลท้ายหาด
หนูเคยไป
เคยไปยัง
แล้วครับ
ไป
เคยไปแล้วครับ
หนูก็เปิดฟังครับหนูก็เปิดฟังคืนนี้
ไหนพูดสิคะ องค์การบริหารส่วนตำบล
ตำบล
เอาใหม่ องค์การ
องค์การ
บริหาร
บริหาร
ส่วนตำบล
ส่วนตำบล
ส่วนตำบลอะไร
ตำบลไทย
ตำบลท้ายหาดนั่นเอง เราเนี่ยเป็นเด็กในชุมชนตำบลท้ายหาด ในอบต.ก็จะมีนายกอบต.มีอะไรอีก
นี่มานี่
มีปลัดอบต.
มีปลาหลัด
มีสมาชิกอบต.นะคะ
เรามีมา
ตอนนี้คุณครูจะถามว่า นอกจากนี้นะคะ ในหน่วยงานต่างๆแล้วเนี่ย ยังมีร้านค้าและก็บ้านใช่ไหมคะ บ้านของเด็กๆทุกคน บ้านร้านค้า
หนูบอกบ้าน
มีร้านอะไรบ้างแถวโรงเรียนเรามีร้านอะไรบ้าง ร้านอะไรบ้างคะ
ร้านไหนก็
ร้านไส้กรอก ตรงไหนเนี่ย ร้านอะไรสังเกตหรือเปล่าเนี่ยมีร้านอะไรบ้างเนี่ย
ร้านรถนี่รถร้าน
มีร้านรถเหรอ แถวโรงเรียนเรามีร้านรถด้วยเหรอ ตรงไหน
เปล่าไม่มี
ไม่มี ไม่เคยเห็น ร้านแถวโรงเรียนเรามีร้านอะไรบ้าง
ร้านขนม
ร้านขนม
แยกกัน
มีร้านขน
ร้านระวังรถนะ
ม ร้านขายขนม
แล้วไหนกัน
ร้านขายขนมตะอ้วนไง ใช่ไหม
ได้
มีอะไรอีก มีอะไรคะ
เราได้ไปป่าย
ฮะ
เราได้ไปป่าย
มีรอเรือพายไป มีอะไรคะ มีร้านอะไรอีก ร้านอะไรตอนเช้าๆนี่เขาขายแต่เช้าเลยตรงนู้นน่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยว
หนูเคยกินก๋วยเตี๋ยวมา
ฉันไม่เคย
ก็นั่นแหละมาลืมแล้วมาลืมตอบได้
แล้ว
ไม่ใช่เห็นหรอหนูก็เหมือนกันหนูก็กินก๋วยเตี๋ยว
ไงอ่ะ ร้านขาย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อยากกินแบบนั้นแหละ
หนูเคยกินหมดชามเลย
โอ้
อ้าว รู้แล้วทำไมไม่ตอบล่ะคะ ว่ามีร้านอะไร
หนูไม่เหมือนกันหนูกินชาม
ต่อไปมีอะไรอีกคะ
กินชาม
มีอะไรอีกคะลูก
เดียวกินชามเดียว
เด็กๆ มีอะไรอีกคะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวและ มีร้านขายขนมและ ร้านอะไรอีก นึกได้ไหมบริเวณอะไรนะ
ร้านอาหาร
ผลไม้มีไหม
ไม่ใช่ไหมไม่มี
มีไหม ร้านผลไม้มีไหมสังเกตดูอะ
ร้านขนมปัง
ไม่มีเหรอร้านขนมปัง
ไม่มี
ตรงไหนอะ
ไม่มี
จริงเหรอ มีร้านขนมปังด้วยเหรอ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นนะ บริเวณโรงเรียนเราเนี่ย คิดได้เปล่า ร้านอะไรที่ว่ายายเขาเข็นรถมาขายร้านอะไรเนี่ย
ขนมปัง
ไม่ใช่ จำยายแก่ๆได้ไหมที่เขาเข็นรถมาขายอะไร
ไอติม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขายอะไร
ขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ ขายอะไรที่เราไปดูอ่ะจำได้ไหม
ขายน้ำขายน้ำ
ยายเขาทำอะไร ครูพาไปดูแล้วไม่ใช่หรอวันนั้นน่ะ ยายเขาขายอะไร
ขายโดนัท
ไม่ใช่ ขายกล้วยปิ้ง
ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ
อ้าว ยาย ขาย
ปิ้ง
กล้วยปิ้ง
ปากเร็ว
มีร้านอะไรอีก มีร้านอะไรอีกไหม ใครเห็นร้านอะไรอีกไหม
อยากระบายสี
มีร้านอะไรอีกไหมลูก
อยากระบายสี
อ้าว สมาธิแตกแล้ว สมาธิแตกแล้ว
อยากระบาย
ไม่เกิน 20 ไม่เกิน 10 นาทีเลยจริงๆ นะ
เซเว่น
แต่เธอก็คือตามวัยของเธอนั่นแหละ
เซเว่น
ความสนใจไม่ได้สนใจอะไรนาน
เซเว่น
อะ
ซูเว่
ยิ่งโทรศัพท์ยิ่งทำให้เรามันดูดสมองเราไป อ่ะ มีร้านอะไรอีก รู้ไหม
มา
เอาอีกร้านหนึ่งเอาอีกร้านหนึ่ง
เซเว่นเซเว่น
ชูแหวก
ฮะ
ซูเว่น
เซเว่นมันอยู่ใกล้โรงเรียนเราเหรอ
ไม่
ไม่อยู่เลย
มันอยู่ที่บ้าน
ฮะ
มันอยู่
ร้านขายน้ำปั่นไง ใช่ไหม มีร้านขายน้ำปั่นไหมคะ
มี
มีครับ
ปั่นรถน้ำปั่นมาเลยครับ
มีครับ
ครับ รถน้ำปั่นรถน้ำปั่น
ร้าน ขาย
ที่บ้านฉันอ่ะมีรถน้ำปั่น้มาขายด้วย
นำ
ได้
ปั่น
บ้านฉันก็ด้วย
อ่ะ
แม่บอกเลย
เดี๋ยวเราจะมาทำ
น้ำปั่นที่ไม่ขายด้วย
Mind Mapping นะคะ ในหน่วยชุมชนของเราเนี่ยพูดสิคะชุมชนของเรา
รถน้ำปั่น ที่ชุมชนของเรา
ธรรมดา ของเรา
นี่ครูจะเอาไม้เรียวจัดการเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนแล้วนะ พอหยุดเป็นวันจันทร์มางี้ทุกที วันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่ว่าคุณครูต้องเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเลย เพราะเด็กไม่ค่อยสนใจที่จะเรียน วันเสาร์อาทิตย์ติดเล่นเกินไป เล่นกันตลอด เล่นทั้งเกม เล่นทั้งอะไรทั้งโทรศัพท์ นะคะ พอมาวันจันทร์ทีเนี่ย คุณครูก็จะโหดดูโหดร้ายดูน่ากลัวมากเลย แต่เด็กเนี่ยไม่ได้นึกถึงเลยว่าเรามาโรงเรียนแล้วเนี่ยเราต้องมาเรียนหนังสือไหม เราต้องมาเรียนหนังสือไหม
เรียน
มาเรียนแล้วทำไมไม่ดึงสติมาล่ะ แล้วแต่งตัวนักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยทำไมไม่ดึงสติกลับมาที่จะต้องเรียน เลิกที่จะต้องเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรได้แล้ว นะคะ เนี่ยเป็นเพราะว่าบางทีเราอยู่กับโทรศัพท์มากเกิน อยู่กับการเล่นมากเกิน เราจะเลยไม่รู้จักการเรียนรู้ เห็นไหมเนี่ยเรากำลังเรียนหน่วยอะไรอยู่ลูก เนี่ยจำได้ไหม
โรงเรียน
อะไรเรียนหน่วยกันชน
โรงเรียน
หน่วยอะไรคะ เมื่อกี้คุณครูให้ท่องไม่ท่องไง
โรงเรียน
ชุมชนของเรา
ชุมชนของเรา
ไหนพูดซิชุมชนของเรา
ชุมชนของเรา
ตอนนี้เราเรียนหน่วยอะไรอยู่
ชุมชน
ชุมชนของเรา เอาใหม่ ตอนนี้เราเรียนหน่วยอะไรอยู่คะ
ชุมชนของเรา
ใครไม่พูดไม่ต้องนี่นะ เราเรียนหน่วยอะไรอยู่คะ
ชุมชนของเรา
และทุกคนไม่ต้องตอบนะ ไก่แจ้เราเรียนหน่วยอะไรอยู่คะ
ชุมชนของเรา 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 ชุมชนของเรา
อะไรชนของเรา ชุมชนไม่ใช่กันชน ชุมชน
ชุมชน
ชุมชน ชุมชน
ชุมชน
อ้าวต้องไปฝึกพูดแล้วเนี่ยอ้าว
ใช่ไหม
อ้าวยองยองยอง อะไร อะไรพูดดังๆสิเด็ก
โตโตโมดาว
อะไรนะ
โตโตโมดาว
ง่วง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 
อะไรเดียว
ภาษาอะไรเนี่ยคุณครูจะเหนื่อยตามเธอแล้วเนี่ยอ้าว อะไรคะ
ชุมชนขายาว ชุมชนขายาว ชุมชนขายาว
นี่
เป็นหัวเนี่ย
เราต้องไปฝึกเห็นไหมนี่ เราต้องไปฝึกคำพูดให้มันชัดเจนนะ
ชุมชนขายาว
งั้นนะสิ ในชุมชนของเรา เราเป็นจุดศูนย์กลาง เราอยู่ในไหน เราอยู่ในไหน
ชุมชน
เราเป็นนักเรียนเราเป็นนักเรียนอยู่ในไหนลูก
ในโรงเรียน
อยู่ในไหนคะ
โรงเรีย
เราเป็นนักเรียนอยู่ในโรงเรียน ในโรงเรียนบริเวณรอบโรงเรียนของเราก็จะติดกับอะไร
น
วัดอะไร
วัดไทยค่ะ
เราจะติดกับวัดชายหาด ติดกับอะไรอีก
ติด
ติดกับอะไรเนี่ย
ถนน
ติดกับถนน ติดกับอะไรอีก
หน้าบอล
สนามบอล ติดกับอะไรอีก
ข้าวบ้าน
อนามัยอนามัย
อนามัย
อนามัยอะไร
อนามัย
อนามัยอะไรเขาชื่ออนามัยอะไร
อนามัยคุณหมอ
อนามัยท้ายหาด
อนามัยท้ายหาด
อ้าวติดกับอบตท้ายหาดด้วยไหม
ติด
ติด
ติดอบตท้ายหาดติดกับร้านขายขนมไหมคะ
ติด
ติดมีร้านขายน้ำปั่นไหม
มี
มีครับมีครับ
มีครับ
มีร้านยายขายกล้วยปิ้งไหม
มีครับ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
มีครับ
มีร้านขายข้าวไหม
มีครับ
มีร้านขายข้าวด้วยมีร้านขายข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าเราหลงทางอ่ะเราจะกลับโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้
เราจะกลับโรงเรียนได้ไหมลูก
ได้
ไม่ได้เลยเหรอถ้าเราหลงทางเรากลับโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้
ได้สิลูกได้สินะคะ
ได้
เราหลงทางเรากลับโรงเรียนได้แล้วถ้าเรารู้จักตำแหน่งแผนที่ของมันนะคะ
แต่หนูไม่มีแผนที่เลย
อ้าวเราก็ต้องมาสร้างสิ
หนูมีแผนที่
หนูไม่มีแผนที่แต่หนูเดินมาเองได้
ไม่
เดินมาเองได้แต่ไม่มีแผนที่เดินมาเองได้
เดี๋ยวนะคะ จะให้เด็กๆทุกคน สร้างแผนที่ขึ้นมา อยากสร้างแผนที่ไหม
ได้
เดี๋ยวเราจะสร้างแผนที่
แต่หนู
โดยที่ตัวเราเองอยู่ที่ไหนคะ ตัวเราเองอยู่ที่ไหนลูก
โรงเรียน
อยู่ที่โรงเรียนและดูสิคะว่าบริเวณรอบโรงเรียนของเราเนี่ยมีสถานที่อะไรอยู่บ้าง
ไม่ใช่ตั้งแต่เรียนค่ะ
ใครที่ว่าสามารถทำได้อย่างนี้ ก็ถือว่าเก่งนะคะแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็พยายามทำนิดนึงอย่าพูดคำว่า ผมทำไม่ได้หนูทำไม่เป็น และอย่างนี้จะเป็นไหม
ไม่
อย่าพูดคำนี้นะเราต้องมีความพยายามก่อนและเราถึงจะทำได้
ฟ้าหนูว่าเก่งหรือเป็น
เป็นก็คือเนี่ยเห็นไหมพอเราพูดคำว่าเป็นแล้วเนี่ยมันจะมีแรงโสมในการที่เราจะทำพยายาม
หนูทำเป็น
นั่นแหละคนที่ชอบพูดอย่างนี้แสดงว่าเป็นเด็กที่มีความ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน
หนูเหมือนกัน
ที่จะพยายามที่จะทำแต่ถ้าพูดว่าหนูไม่เป็นนั่นไม่เป็นแสดงว่าเราไม่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนและพ่อแม่ทำให้เราตลอดนะคะ
หนูเหมือนกัน
พร้อมที่จะเข้าสู่ Mind Mapping หรือยังพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างแผนที่ชุมชนของเรากัน
เย้
ทั้งหมดตรง
ไปเถอะ
แต่หนูไม่เคยสร้างเลย
ไปเอาไอ้นี่เลยไปเอาไอ้นี่เลย
หนูไม่เคยสร้างแต่หนูเดินมาเอง
จ้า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 
มาเองก็เดินไม่ชนมาดิตัวอะไร
เดินมาเลยจ้า เดี๋ยวคุณครูเอาไอ้นี่ก่อน
อ้าว
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ เอาโต๊ะมา
ตัว
พี่